Comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะสำหรับเอ่อห้าสิบสี่ ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือเอ่อจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เออเป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วเอ่อกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเธอจังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเอ้อ
เคมีมันได
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะ น้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ
เออ
โชว์เบลเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ให้กับคนดู อยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ้มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แสดงว่ามันแค่มองตามันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะ เพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะเหมือนต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมส์ก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะดู
fitting เมื่อไหร่
เป็น
แบบอืม
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
อ่าชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะ เล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
อ่าอ่า
อ้าว
fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้นมาก
อ่า
เออหลายคนคาดหวังมันมันกดดันลงมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
ๆ อ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออ
ค่ะ พร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเ
ย
อืม
รื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มาเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉือนแค่ไหน
ค่ะ คืออ่าเบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมแบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะเรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้สิบแปดยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
อืม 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 เมื่อกี้ได้เจอลูกเรามั้ยในห้องแต่งตัว
ลูกลูก
ลูกเราอ่ะ
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้ย
เออ เออ โอ้
เออเขาบอกว่า
อ่ะ
คุณแม่
เหมือน
รอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่
กอแก้ว
เออ
สอง
เอ้ย
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
คิดว่ามีแววไหม
เดือนเมษาค่ะ
คิดว่ามีแววไหมไหม
มีแววไหม
ลูกเราจะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้องบ้าง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
เสกคาถา
ได้บอกอะไร
เจมาฝากฝังฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเจเป็นคนฝาก
อืมแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจเทวพรหม
อ่ะ อ่ะอย่างอีกอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขา
เออ
เป็นเป็นชิปใหม่ชิปใหม่
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออมีเออ
แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่าอ่าคนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็คนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
อุ้ย
อะไรเหรอ
ก็นี่ไงเสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากคนเชียร์
บทเพลงรักก็ได้
มันมันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
อยากให้แบบเออเบลมีความรักอีกครั้ง
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจพอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเบลต้องพูดเนี่ยถ้าเบลไม่พูดมันไม่
ก็รอไปก่อนนะคะ
คนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออเออเออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืม ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นอ่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง อ่าแต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว ถ้าใช่บอกอยู่แล้วค่ะ
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบแยบอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นนี่โอ้หวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือเป็น
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
ดูชุดด้วย
อ่าเออ
เออมี
แล้วกับกับก็มองแบบว่าจนไบร์ทต้องแบบว่ายื่นมือ
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างงี้ค่ะมีใบที่ใจกล้า
ไว้
ยื่นแขนมาให้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างงี้
ชุดเรามันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ
อ่า
ใช่
ยังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
อ๋อ
อ๋อพี่เบลควรถามเรื่องที่ว่า
พี่ขอถามช็อตนั้นน่ะที่มีคนจับตามองเออถ่าย
ถ่ายภาพรวมอ่ะ
อ๋อ
รูปรวมที่มี
งาน
เออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วทั้งที่มันก็เคลียร์ไปแล้วเงี้ยเบลรู้สึกยังไง
ก็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่
เห็นบอกว่ามีการทักทายกันด้วย
ก็คือได้เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ทักกันใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแขกรับเชิญมีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้ว
อืมอืมมันมันเสียใจมาหลายคนก็คือยังไม่ move on จากประเด็นนี้ทั้งที่เราทั้งใหม่ทั้งเบลก็ไปแล้ว move on ไปแล้ว
เออไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อย่างที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไรอืม
โอเค
ค่
โอเคค่ะขอบ
ครับ
ะ
คุณค่ะ เออ
พลอยเจอเบลยิ่งกว่าเจอมึงอีก
ไม่เบลบอกไปว่างานที่เบลเจอพี่ฝนพี่ตีพี่พลอยบางครั้งก็ไม่ไปค่ะบอกสิเบลพูดพูดสิลูกพูด
อ่ะเบลกล้องนี้ครับเบลกล้องนี้ค่ะเออ
มึงอะไร
อุ้ยสวยเออเอออีกรูปหนึ่งอีกรูปเออ
อย่ามาข่มขู่ เบลตรงกลางเลยค่ะ ตัวตัวเหยียบไอ้นี่ทันนะ
คุณยังงงอยู่ ถ่ายกล้องถ่ายสวย
ขวาหน่อยค่ะ